ข้าปวดหัวกับพวกเองว่ะ
มาเลย พอข้าก็ฝึกมวยให้ข้านะ
ไหนไหนทะเลาะอะไรกัน
ไอแคนแม่ข้าให้เอากล้วยมากินแต่ข้าขอแบ่งเองกินนะ
ฮะอะไรนะ
มานี่พี่จะบอกอะไรให้ฟัง
ฮะอะไรนะ ขอบพระคุณมากขอรับ วันนี้เด็กกับผมทำอะไรให้ดู
มาข้าขอเล่นมั่ง
ได้สิขอรับท่านพี่
มันเหมือนหนอนบินได้เลย
ได้ขอรับ <laughs> ฮ่า
ไอแคนเราเอามาตีกันไหม
ได้ขอรับ
ข้าแบ่งให้เอง <laughs> เอามานี่ไอแคนเอามาให้หมดเลยข้าอยากเล่นคนเดียว
ไม่ให้ก็ข้าเป็นคนดึงมาไง
มาเลยเองมาต่อยกับข้าเลย
มาเลย พอข้าก็ฝึกมวยให้ข้านะ
ทะเลาะอะไรกัน หยุดหยุดหยุดทะเลาะอะไรกัน ไหนบอกข้าสิ
เองอะเริ่มก่อน
เองเริ่มก่อน
เองนั่นแหละเป็นคนเริ่ม
ข้าปวดหัวกับพวกเองว่ะ ไป ไปให้นางพญาและท่านธรรมตัดสินเลย ข้าปวดหัว ท่านนางพญาท่านธรรม เด็กทั้งสองทะเลาะกัน ข้าไม่รู้จะทำอย่างไร เลยนำมาให้ท่านทั้งสองได้ตัดสินขอรับ
ไหนทะเลาะอะไรกัน กินข้าวหม้อเดียวกันก็ยังจะทะเลาะกันอีกเหรอ ฮะ
เด็กมันเล่นกัน เจ้าอย่าไปอะไรเลย บอกกันดีดี
เอาไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อย เดี๋ยวข้าจะตัดสินเองว่าใครถูกใครผิดเนี่ยฮะ
ข้าไม่ผิด
ข้าไม่ผิดเองอะทำข้าก่อนนะ
พี่นั่นแหละทำข้าก่อน
เอาละเอาละ หยุดทะเลาะกันได้แล้ว นะ อะไรที่มันผ่านมามันไม่ใช่สาระสำคัญเลยนะ เอาฟังข้าเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังนะ ความสามัคคีเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าเราจะอยู่รวมกันความสมัครสมานสามัคคีน้ำหนึ่งเดียวกันเนี่ยนะ ข้าจะทำอะไรให้ดู นี่เห็นไหมอะไรเนี่ย ฮะ เห็นไหมกิติเดช อะไร ไม้ไผ่ใช่ไหม ข้าจะหักให้ดูเนี่ย ดูนะ อืม พวกเจ้าเห็นไหม ถ้านี่เปรียบเสมือนพวกเจ้า นี่ พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ย หักเนี่ย ถ้าหักอันเดียวเนี่ย มันง่ายไหม มันง่ายไหม ตอบสิ
ง่ายค่ะ
มันง่ายนิดเดียวนะ แต่ถ้าพวกเจ้าเนี่ย รวมกันแบบเนี้ย เนี่ย รวมกันเนี่ย นี่ก็กิติเดช เนี่ย นี่ก็ทุกคนมารวมกันแบบเนี้ย เวลาหักเนี่ย มันหักได้ไหม หักได้ไหม
ค่ะ
เอาจะลองหักสิ
หักไม่ได้เจ้าค่ะ
หักไม่ได้ ข้าจะบอกพวกเองนะ เราอยู่ทัพเดียวกัน เราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน สามัคคีสำคัญมาก เล่นอะไรก็เล่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ที่สำคัญ ตอนนี้หมู่โจรก็ยิ่งเยอะ ข้าศึกก็ลุกลานเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นแล้ว หากพวกเจ้าไม่มีความสามัคคีกัน มันก็เหมือนไม้เนี่ย เห็นไหม หากใครจะมาทำอะไรพวกเจ้าก็ได้ แต่ที่สำคัญถ้าพวกเจ้ารวมกันเป็นหนึ่งแบบเนี้ย ใครจะทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสามัคคีคือพลังกันไว้ เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
เข้าใจครับ
ก็ผมขอโทษด้วยขอรับ
ข้าก็ขอโทษเองนะ มา เรามาดีกันนะ
ข้าก็รักพวกเอง พวกเราต้องสามัคคีกันนะ เพราะเราจะได้ชนะพวกหมู่โจร
พวกเราต้องมีต้องรักกันต้องมีความเมตตากรุณาต่อกันเอื้อเฟื้อต่อกันนะอย่าทะเลาะกัน สมัครสมานสามัคคีต่อกัน มันจะมีพลังนะ